ลำดับที่สาม ที่จะ ขึ้นมาบรรเลงในการประกวดในครั้งนี้ที่จับฉลากได้ก็คือ ในณัฐพันธ์ นุชอำพันธ์ จากโรงเรียนสามเสน วิทยาลัยกทมอายุสิบเจ็ดปีอยู่ชั้นมัธยมปีที่หกเชิญครับ